สวัสดีครับกบยางนาครับ วันนี้มาหาเห็ดครับ มาลุ้นครับว่าได้ไม่ได้ครับ ครับเนี่ย ดู ไม่ได้นะอันนี้เก็บไม่ได้นะเนี่ยอันนี้ขามันได้อยู่ครับนี่ นี่ยังพอได้อยู่ครับ โอ้ใส่ตะกร้านะ อันนี้พอได้อยู่ ฝนเพิ่งตกลงมาเขาเนี่ยออกเลย อันนี้ไม่ได้อะทำเป็นเชือกครับปล่อยเชือก นี่ครับได้ หายากอยู่ครับเดี๋ยวเขี่ยดูก่อน ครับนี่เจอเห็ดผึ้งแย้ดองครับ ครับเจอเห็ดผึ้งดอกครับ นี่ ครับนี่เจอเห็ดผึ้งดอกครับ หอยเกาะ โอ้ สวยเลยครับ นี่ขายางใหญ่ ขาแข็งเลย นี่ พอได้แล้วครับ ครับนี่ โอ้ยกอเลย เห็ดผึ้งครับนี่ น่าจะเป็นเห็ดตับไฟครับนี่ ครับนี่อีกนี่ มันอยู่กอเดียวกันนี่ ขายังใหญ่เลย เดี๋ยวดินออกก่อนครับ ครับเจอเห็ดผึ้งหวานดองครับ ดอกงามเลย ถ้าไม่ใช่ครับนี่เห็ดผึ้งชาตินี่ข้างในเหลืองเนี่ย ครับนี่เจอเห็ดน้ำหมากดองครับ นี่ เก็บผักติ้วนะครับไปแกงเห็ด นี่ยอดงามๆ เห็ดก็เริ่ม หายากแล้วครับ เริ่มออกน้อยแล้วฝนเพิ่งลงมาอีกรอบนึง ยอดงามๆเลยครับผักติ้ว ได้แกงถ้วยครับ ขอให้อยาก นี่ นะงามไหม ให้ดูเห็ด ได้มาเนี่ยเห็ด แกงในถ้วย นะครับยอดงามๆต้องโน้มลงมาหน่อยนี่ อย่างงาม พอนะครับแค่นี้แหละ ครับวันนี้ก็ได้พอแกงได้ถ้วยครับหายากแล้วครับนี่ มีเห็ดระโงกมีเห็ดผึ้งอยู่ พอได้แกงถ้วยครับ แล้วเก็บผักติ้วไว้แกงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ